คนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับ เจสันฟีฟ่าเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ผมไปอ่านคอมเมนต์มา มีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า แนะนำ GK หน่อยครับ ตำแหน่งโกได้ครับ ก็พิมพ์มา work rate ร้อยสามสิบแปดผมก็ไม่รู้ work rate ทีมเขาหรือว่า work rate อะไรนะทุกคน แต่เป็นว่าเอาตำแหน่งโกไปก่อนนะ GK บันทึกค้นหานะครับ GK ผมไล่ระดับแบบราคาถูกไปก่อนเลยนะ เอาถูกไปก่อนเลยเอาที่แบบผมเคยใช้อ่ะ เออ แล้วแบบเอาเอาเอาตัวพวกนี้ก่อนเลยไอ้พวกสี่ห้าล้านเนี่ย เออถ้าเป็นพวกนี้แบบ เออ อ่าฟอสเตอร์ไม่อยู่อ่ะ แย่แล้ว ฟอสเตอร์ไม่อยู่ แต่ว่าเอาตัวตัวนั้นทุกคนตัวที่ผมจะแนะนำนะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับกับ ตัวนี้นะเดี๋ยวเนี่ยกับ เออเดี๋ยวตัวนี้ดีนะครับทุกคนบอกเลยสองตัวนี้มันดีแต่ต้นต้นต้นนะ แล้วก็ถ้าอยากจะขยับขึ้นมาหน่อยก็เป็นตัวนี้นะครับ เล่นได้นะผมว่าเล่นได้กับตัวนี้เล่นได้นะ แล้วก็ถ้าแบบทุกคนมีเงินนะเก้าล้านถึงสิบเอ็ดล้านเนี่ย ตัวนี้กับตัวนี้ยินดีต้อนรับคุณครับ ถ้ามีเงินสักห้าล้านนะครับทุกคน ตัวนี้เหมาะเลยครับเนี่ย ผมเล่นแล้วตัวเนี้ยมันดี เคยเล่นแล้ว ถ้าคนมีเงินสักยี่สิบแปดล้านทุกคนก็ซื้อตัวนี้ได้นะ แต่ยี่สิบแปดล้านผมแนะนำให้เก็บไว้ ขยับขึ้นมาหน่อยครับเป็นโกที่แบบสองตัวเนี้ยเป็นโกที่ผมเล่นแล้วมันดีนะ ก็ตัวเนี้ยครับเป็นโกที่ ผมเคยเล่นแล้วมันก็ดีดีอยู่นะทุกคนร้อยเก้าตัวเนี้ย ไอเนี้ยเพื่อนผมเล่นแล้วผมยิงไม่เข้าเลยผมบอกก่อน แล้วก็ต่อมาขยับเป็นโกร้อยสิบนะครับ ที่แนะนำตัวเนี้ย แนะนำแน่ๆ ตัวเนี้ยดีผมบอกเลย ไอตัวนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะทุกคนโกเนี่ยเล่นได้ นะ เออ แล้วก็ร้อยสิบ อันนี้ร้อยสิบนะทุกคนนะ แบบร้อยสิบผมก็มีแนะนำแค่สองตัวนะ ส่วนที่เหลือเนี่ย ถ้าเป็นร้อยสิบเอ็ดผมไม่แน่ใจนะ ร้อยสิบเอ็ด ต้องดูก่อนนะทุกคนต้องดูค่าสตงค่าสเต็กอะไรก่อนนะ อ่าร้อยสี่สิบกว่า อันนี้ เอออืมได้ได้ได้ ก็แล้วตัวนี้ล่ะ ผมแนะนำทุกคนถ้าถ้าจะดูดูแล้วนะ ตัวนี้อ่ะทุกคนเล่นได้ เล่นดีด้วยราคาถูก เหยียบขึ้นมาเป็นร้อยสิบสอง ร้อยสิบสองอ่ะ แนะนำร้อยสิบสองถ้าแบบตัวนี้มันก็จะดีหน่อยนะเดี๋ยวตัวเนี้ยไม่แน่นะ ไม่รู้อ่ะผมตัวนี้ผมไม่รู้นะ เห็นลูกศรขึ้นคือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ก็พอจะเล่นได้ทุกคน มีคุณสมบัติด้วยแต่ตัวอื่นไม่มีนะ เยอะมาหน่อยร้อยสิบสามแนะนำเลยตัวเนี้ย แล้วทุกคนแล้วก็เป็นตัวนี้นะแต่ว่ามันไม่มีขายหรอกคนร้อยสิบสามอ่ะ ไหนด้วยมีคนขายไหม โอ้ไม่มีก็บ้าแล้วเต็มเลย นะครับ เออตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจเล่นได้ไหมนะ ร้อยสิบสี่มีคนขายไหมมีนะทุกคนมีนะ คนขายมี ก็โค้ชผมแนะนำก็แบบ ไม่มากนะทุกคน เออก็งบก็เท่าๆที่เห็นนะทุกคนก็ ตำแหน่ง จี เค แบบคนดีๆรวยๆของเขาเขาจะซื้อตัวไหนไปใช้ก็เรื่องของเขาครับรวยๆเขารวยอยู่แล้วเรื่องของเขาเขาจะซื้อตัวไหนไปใช้มันก็ก็เรื่องของเขาเหมือนกัน เอาละครับทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมง่ายมันแนะนำ จี เค ตามตำแหน่งโกครับตามที่ มีคนเขาขอไว้นะได้นะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับหรือว่าอยากได้ตัวไหนตำแหน่งไหนบอกมาได้ครับคอมเมนต์ใต้คลิปเลย เดี๋ยวผมจัดให้ อืมนักเตะ เออเอออันนี้รายการติดตาม ค่าตัวหน้าราคาไม่ขึ้นเลย เออนี่ทุกคนนี่ พวกนี้ผมก็ใช้อยู่นะเนี่ย แล้วก็ตำแหน่ง อ่าทุกคนนะก็ จี เค ไม่มีอะไรมากผมก็มี มีแนะนำแค่นี้แหละครับทุกคน แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ให้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคนโควิดระบาดอีกแล้วนะ พยายามใส่แมสบ่อยๆนะทุกคนนะตอนนี้ผมก็แบบ อ่าเนี่ย ก็แบบ เพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วทุกคนแล้วก็มาอัดคลิปเลยเข้าเกมวันแรกของ วันนี้เลยนะเข้าเกมครั้งแรกด้วยนะทุกคนเนี่ย แล้วเกมก็เพิ่งอัปเดตเฮ้ยได้ตัวละครด้วยทุกคน อืม ครับ ก็รับของนะผมต้องการรับของก่อนนะทุกคนนี่ ตอรีสได้มั้ยไม่ได้โอ้โห อยากได้ตอรีส ร้อยสิบเจ็ดอ่ะ มีแต่ของเติมเข้ามา ไม่มีของฟรีเลย มีแต่ของเติม มีแต่ของเติม ทำไมมันจะโหดร้ายมันมีแต่ของเติมไม่มีของฟรีโห ทำไมมันช่างโหดร้ายอย่างนี้อะทุกคน โหดร้ายมากๆเลย อ่ะก็ คลิปนี้แค่มาทำตามคอมเมนต์นะครับบอกว่าขอ จี เค Work Rate ร้อยสามสิบแปดผมก็ไม่รู้นะ Work Rate ทีมเขาหรือเปล่าน่าจะ Work Rate ทีมเขาแหละ ก็ ก็ตามที่ผมแนะนำไปนะครับก็ถ้ามีเงินซื้อก็ซื้อได้นะ ว่าถ้าจะเอาจากกิจกรรมที่เขาแจกก็ก็ได้เหมือนกันนะเออ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ ยืดสักหน่อย ยืดสักหน่อยแล้วกัน ยืดเส้นยืดสายสักหน่อยแล้วกันเออ อ้าว อ้าวมันรีใหม่เฉยเลย โอ้ มันรีใหม่เฉยเลย อ่าเนี่ยทุกคน เอส ที ร้อยสิบ ก็ อ๋อ เป็นตัวนี้ ตัวนี้ ซาอุดีอาระเบีย อ๋อ ตัวนี้ในกิจกรรมฮีโร่ก็มีแจกนะทุกคน ไหน อันนี้ก็มีแจกนะล่างม่วง โอ้ ดีอยู่ ดีอยู่ โหดีนะตัวเนี้ย ฟรีคิกสมพลังเลี้ยงเร็ว เอ้ย เล่นได้นะทุกคนบอกเลย แต่ถ้าใครสายเติมก็ ก็ตามที่เห็นนะครับ เติมเติมไป ดู โอ้ ตึงๆอ่ะตัวเนี้ย ดู มันขายได้ด้วยนะ เก้าร้อยกว่าล้าน โอ้ไปดักขายอะทุกคนบอกเลย ใครสายเติมอ่ะ ก็แค่ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆของผมนะ ที่แบบผมมาอัด อัดให้แบบ คนเขาแบบได้ดูกันนะ work rate อันเนี่ยตัวละครตำแหน่งโก โกที่ผมแนะนำไปร้อยสิบเมื่อกี้ เนี่ยครับคนผมก็ยังใช้อยู่นะ เนี่ย แต่ตัวที่ผมใช้มันเป็นตัวที่เขาแจกมาไง ราคามันก็เลยคงที่อยู่ที่สามสิบห้าล้าน นี่ อันนี้คือผมอัพไปแล้วนะ เล่นได้นะทุกคนตัวเนี้ยเล่นได้เลย เนี่ย ประเทศเยอรมนี เออ แล้วก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่มาแนะนำตัวละครตึงๆ ดีๆ แค่นั้นเอง ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคน เพื่อที่เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ใครไม่เข้าใจตรงไหนหรืออะไรตรงไหนนะครับ อยากได้ตำแหน่งอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ผมจัดให้ ก็คลิปนี้นะครับ อย่าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ